สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน รายการวันนี้กินอะไรดีนะมาแล้วค่ะ พี่ป้อนจะมาชวนทุกๆคนให้ทำอาหารแบบง่ายๆไปด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวกุ้งกระเทียมค่ะ จะใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง เราไปดูด้วยกันเลยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอาหารเราก็ต้อง ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างหน้ามือ หลังมือ ซอกนิ้ว ให้ครบทั้ง10นิ้วของเรานะคะ เล็บด้วย แล้วก็ข้อมือ ทีนี้มือของเราก็สะอาดพร้อมที่จะทำอาหารแล้วค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะมาทำข้าวกุ้งกระเทียมแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะพี่ฟ้อนจะชวนให้เด็กๆฝึกปอกกุ้งค่ะ นี่ กุ้งเนี่ยเวลาที่อยู่เป็นตัวจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ มีหัว มีเปลือกที่ตัวแล้วก็มีหาง เราจะปอกแบบนี้เลยค่ะ ปกติเนี่ยถ้าจะให้อร่อยเนี่ยเราจะต้องเหลือหัวไว้นะคะ แต่วันนี้เราจะทำเพื่อให้เด็กๆกิน พี่ฟ้อนก็เลยจะเอาหัวออกเลยค่ะ จะได้ไม่มีส่วนที่แข็งๆเหลืออยู่เลยเนาะ ปอกเสร็จปุ๊บเราจะดึงตรงขาตรงนี้ออกนะคะ เราสามารถใช้มือดึงออกได้เลยนะคะ เด็กๆ พอเอาขาออกแล้วแบบนี้นะคะ เราก็แกะเปลือกออกได้โดยง่ายเลยค่ะ นี่ คราวนี้เราก็ดึงหางออกค่ะ นี่ก็จะไม่เหลือส่วนที่แข็งไว้เลยค่ะ แต่การปอกกุ้งยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆ เราจะต้องบากที่หลังด้วยเพื่อเอา สีดำๆหรือว่าของเสียของกุ้งออกนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ เราก็จะดึงออกใช้มือดึงได้เลย ตอนบากเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองบากกุ้งให้ก็ได้นะคะ เด็กๆ ทั้งด้านบนและด้านใน นี่ค่อยๆใช้มีด ด้วยความระมัดระวัง นี่ พอบากเสร็จปุ๊บเราก็จะดึงออกได้โดยง่ายเลยค่ะ ปอกกุ้งได้แบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะปอกให้ตามจำนวนที่เราจะกินเลย ส่วนที่ส้มๆเนี่ยมันคือมันกุ้งที่อยู่ตรงหัวนะคะจริงๆเป็นส่วนที่อร่อยมากเลยนะคะเด็กๆเด็กๆลองกินหัวกุ้งกันดูนะคะ เราก็พักกุ้งที่เราปอกเรียบร้อยแล้วไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาเตรียมส่วนผสมที่เป็นกระเทียมกันค่ะเราจะมาตำ3เกลอกันค่ะ3เกลอในที่นี้ก็คือนี่เลย 1. รากผักชี 2. กระเทียมและ 3. พริกไทยค่ะโอเคพี่ฟ้อนจะใช้รากผักชีนะคะ ตัดแค่ส่วนรากมาเลยนะคะ ใช้สักรากผักชี4รากนะ แล้วก็กระเทียมสัก2หัว พริกไทยเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะนั่นก็คือการ ตำให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เทคนิคการตำนะคะเราจะตำเบาๆก่อนนะคะให้ส่วนผสมบุก่อนแล้วเราค่อยๆออกแรง โอเคค่ะ3เกลอที่ได้จะมีลักษณะประมาณนี้ จะละเอียดกว่านี้ก็ได้แต่สำหรับพี่ฟ้อนชอบประมาณนี้นะคะ พักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะมาสับกระเทียมกันค่ะถ้าเด็กๆคนไหนกินกระเทียมได้แล้วก็สับเป็นชิ้นใหญ่ๆหยาบๆได้แต่ถ้ายังเพิ่งเริ่มฝึกกินกระเทียมก็สับให้ละเอียดเล็กๆได้เลยค่ะ พี่ฟ้อนจะใช้ประมาณ 2-3 กลีบนะคะ พี่ฟ้อนจะเริ่มจากการค่อยๆหั่นก่อนนะ หั่นให้เป็นชิ้นๆก่อนแบบนี้นะคะ แล้วพี่ฟ้อนก็จะรวมแบบนี้แล้วก็ค่อยๆสับ พอได้กระเทียมที่มีความหยาบประมาณนี้แล้วนะคะเราก็พักไว้ก่อนค่ะและก็จะมาถึงขั้นตอนของการ ผัดกุ้งเข้ากับกระเทียมแล้วค่ะตั้งเตาได้เลยค่ะเด็กๆตั้งเตาเราใช้ไฟกลางนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนตั้งเตาให้นะคะเด็กๆตั้งเตาแล้วก็ใส่น้ำมันพอประมาณ พอตั้งเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเจียวกระเทียมให้สุกให้เหลืองกรอบก่อนค่ะ แล้วก็จะพักไว้ แล้วค่อยผัดกุ้งกับสามเกลอค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เอากระเทียมที่เราสับ สัก ส่วนหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง ไปเจียวให้สุกหอมกรอบก่อนเลยค่ะ เวลาเราเจียวกระเทียมเนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะคะ เด็กๆ พอแวบเดียวเองกระเทียมก็จะไหม้ได้ พอได้แล้วปุ๊บต้องรีบเอาขึ้นเลยค่ะ ให้น้ำมันลงมากองอยู่ฝั่งนึง แล้วก็ค่อยๆเอนแบบนี้นะคะ พยายามตักออกแต่กระเทียมนะ แล้วเราก็ใช้น้ำมันเดิมเนี่ยแหละค่ะ ตั้งกระทะต่อเลย แล้วก็เอาสามเกลอ ที่เราตำพักไว้เรียบร้อย ลงกระทะไปผัดเลยค่ะ แล้วเราก็เอากุ้งตามลงไปเลยค่ะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เหลือไปด้วย อันนี้ถ้าใครที่ไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องเติมกระเทียมก็ได้นะคะเด็กๆ แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแค่ปลายช้อนก็พอค่ะ ผัดให้กุ้งสุกเลยค่ะ เวลาที่เราทำอาหารแล้วต้องใช้ความร้อนเนี่ย เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยปิดเตาได้เลย นี่ เรามาจัดจานด้วยกันดีกว่าค่ะ เราก็ตักกุ้ง ไปอยู่เคียงคู่กับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาโรยกระเทียมค่ะ แต่เราจะไม่โรยธรรมดานะ เราจะเอากระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เนี่ย โรยด้วยน้ำตาลก่อนนิดนึง ให้กระเทียมมีรสชาติติดหวานนะคะ นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็คนไว้ค่ะ กระเทียมก็จะมีรสชาติอมหวานหน่อยๆทำให้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ นี่เลย แล้วเราก็ค่อย โรยกระเทียม ถ้าเราไม่แยกเจียวกระเทียมแบบนี้นะคะ เราจะไม่มีกระเทียมกรอบๆไว้กินกับกุ้งกระเทียมค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เด็กๆ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ กุ้งกระเทียมเนี่ยกินคู่กับ แตงกวาเข้ากันมากๆเลยค่ะ เราก็หั่นแตงกวา นะคะ เพื่อกินเคียงกับข้าวกุ้งกระเทียมของเราได้เลย นี่แตงกวาเนี่ยพี่ฟ้อนล้างสะอาดแล้วนะคะ พี่ฟ้อนจะกินพร้อมเปลือกเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะว่าในข้าวกุ้งกระเทียมจานนี้เนี่ยมีสารอาหารอะไรบ้าง ข้าวกุ้งกระเทียมน่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะและที่สำคัญทำไม่ยากด้วยค่ะยังไงเด็กๆและคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ลองทำกันดูนะคะ และตอนนี้พี่ฟอนก็จะชวนทุกๆคนให้มาเล่นเกมจับคู่อาหาร5หมู่พี่ฟอนจะเป็นคนบอกอาหารนะคะส่วนเด็กๆจะได้จับคู่ว่าอาหารที่พี่ฟอนบอกมีสารอาหารหลักคืออะไรจากโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินแร่ธาตุจากผักและวิตามินแร่ธาตุจากผลไม้ค่ะเด็กๆค่อยๆคิดค่อยๆตอบก็ได้นะคะเกมนี้เล่นไม่ยากเลย และเด็กๆที่พี่ฟอนจะวิดีโอคอลไปเล่นเกมด้วยในวันนี้ก็คือ
สวัสดีค่ะ กีวีเองค่ะ
สวัสดีค่ะกีวีได้ยินพี่ฟอนชัดเจนไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเคกีวีค่ะวันนี้เราจะมาจับคู่อาหาร5หมู่กันพี่ฟอนจะเป็นคนบอกอาหารส่วนกีวีจะต้องบอกสารอาหารหลักที่อยู่ในอาหารนั้นๆได้แก่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินแร่ธาตุจากผักวิตามินแร่ธาตุจากผลไม้กีวีพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เด็กๆทั้งบ้านคะเรามาเล่นเกมจับคู่อาหาร5หมู่ไปพร้อมๆกับน้องกีวีด้วยกันนะคะถ้าพร้อมแล้วพี่ฟอนมีเวลาให้1นาทีหรือ60วินาทีพี่ฟอนจะจับเวลาแล้วนะคะ1 2 3เริ่มค่ะบรอกโคลี
โปรตีน วิตามิน แร่ธาตุได้จากผักค่ะ
ปลานิล
โปรตีน
ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งค่ะ
วิตามิน แร่ธาตุได้จาก ผลไม้ค่ะ
น้ำมันถั่วเหลือง
ไขมันค่ะ
ข้าวบาเล่
คาร์โบไฮเดรตค่ะ
ข้าว ไข่เป็ด
โปรตีนค่ะ
ทุเรียน
วิตามิน แร่ธาตุได้จาก ผลไม้ค่ะ
โอเคค่ะหมดเวลาพอดี กีวีค่ะกีวีรู้ไหมคะว่าตอบไปได้ทั้งหมดกี่ข้อ
คะ
รู้ไหมเอ่ย
5 ข้อค่ะ
กีวีตอบไปทั้งหมด7ข้อแน่และใน7ข้อนี้กีวีก็จับคู่อาหาร5หมู่ได้ถูกต้องทุกข้อเลยเก่งมากๆเลยค่ะปรบมือดังๆให้เลย กีวีคะยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมเราจะต้องรู้จักอาหารเยอะๆแล้วเราก็จะต้องดูว่าอาหารที่เรารู้จักเนี่ยมีสารอาหารหลักอะไรเราจะได้เล่นเกมจับคู่อาหารหลัก5หมู่ได้กีวีคะ
คะ
เดี๋ยววันนี้ลองเอาเกมจับคู่อาหาร5หมู่ไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เล่นไปแล้วก็อย่าลืมนะคะในทุกๆมื้อที่เรากินอาหารอย่าลืมกินอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยนะคะกีวี
ค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะแล้วร่วมสนุกกันใหม่นะคะกีวีขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะกีวี
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทุกๆคนได้เล่นเกมจับคู่อาหาร5หมู่ไปพร้อมๆกับกีวีหรือเปล่าคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังตอบไม่เร็วแล้วก็ตอบได้ไม่เยอะไม่เป็นไรค่ะเกมนี้ต้องฝึกบ่อยๆต้องสังเกตอาหารที่เรากินต้องหาความรู้เพิ่มเติมว่าอาหารนั้นมีสารอาหารอะไรยิ่งเราฝึกบ่อยยิ่งเราเล่นเกมนั้นเยอะๆเราก็จะจับคู่อาหาร5หมู่ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะลองเอาเกมนี้ไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะเด็กๆทุกๆคน เป็นยังไงบ้างคะทุกๆคนรายการวันนี้กินอะไรดีนะ ข้าวกุ้งกระเทียมน่ากินมากๆใช่ไหมคะที่สำคัญทำง่ายด้วยค่ะเด็กๆคะพี่ฟอนอยากให้พวกเราทำอาหารกินกันเองเพราะว่าเราจะมั่นใจได้เลยค่ะว่าอาหารที่เราทำนั้นสะอาดปลอดภัยและที่สำคัญที่สุดคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆจะได้ใช้เวลาร่วมกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการวันนี้กินอะไรดีนะอย่าลืมติดตามชมรายการได้ใหม่นะคะดูซิว่าคราวหน้าพี่ฟอนจะมาชวนทำอะไรกินสำหรับวันนี้พี่ฟอนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ